วันนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
วัดหลวงพ่อโสธร
เราจะไปวัดหลวงพ่อโสธร บล็อกนี้1วันกับฉะเชิงเทราใช่ไหม
ฉะเชิงเทรา
ใช่
ใช่ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระกันนะคะ แล้วก็ อาจจะไปหาอะไรกินร้านไหนอร่อย นี่ผู้ร่วมเดินทางของเรา 2 คน
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 36
เราติดรถเขามานะ ไปเล ย ตอนนี้เราถึงวัดหลวงพ่อโสธรแล้วนะคะ แล้วก็อากาศร้อนมาก
ร้อนกว่านี้ร้อนได้อีก
แล้วเราก็แวะกินข้าวกัน ผู้ร่วมอุดมการณ์ของเรา เรามาแวะกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระข้างใน
อร่อยไข่เจียวไข่เจียวทอดครับ
เด็กคนนี้กินข้าวไข่เจียว ที่บ้านไม่มี สั่งที่นี่
เดี๋ยวก็เดินมา
ของเรามาแล้วกะเพราไข่ดาวไม่สุก แล้วก็เพื่อนก็ต้มไข่เองมาจากที่บ้าน200ฟองไหม200ฟองนะคะ อยู่ในนี้ไข่ต้มแล้ว เมื่อกี้เราไหว้พระหลวงพ่อโสธรข้างในเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เลยจะมา เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็มี ใส่เหรียญในบาตรพระ เราก็ไหว้พระแล้วก็ เติมน้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วนะคะ ร้อนมากอะร้อนมากนี่ขนาดวันที่มาคือวันที่1กรกฎาคมนะคะ ก็ยังร้อนอยู่เลย แต่ว่า แพทไม่ได้มาที่เนี่ยนานมากแล้ว หลายปีมากแล้ว แล้วทุกอย่างคือเปลี่ยนไปเลยนะคะวัดหลวงพ่อโสธร
วันนี้ก็คือวันที่1 กรกฎาคมวันเสาร์นะครับ
แล้วก็วันนี้แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของดีเจด้วยนะคะ ก็เลยถือว่าดีเจมาทำบุญนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางเนาะ เดี๋ยวเราไปหาลุงกับป้าเนาะเดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนค่ะว่าไหว้เสร็จหรือยังคิดว่าน่าจะไหว้เสร็จแล้วน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เด็กขายไข่หรือเปล่า ฟองละเท่าไหร่
นี่ขายไข่ครับ
ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง
ไปขายไข่ปิ้งต่อลูก
เนี่ย
มา
ลุง
มีคนหิวแล้วหนึ่งเอานี่
นะ มันกินไข่
ยอดเสร็จแล้วเรียบร้อย แดดแรงมาก
แดดแรง สวย
ไม่กินมาไข่ไหม
เดี๋ยวเราจะกลับไปที่รถแล้ว เมื่อกี้เห็นน้ำตา
น้ำตาลสด
ลสด อยากกินน้ำตาลสดมากเมื่อกี้เห็นน้ำตาลสด
น้ำตาลสดสวนหวานไปลูก
ปะ ดูเหงื่อไม่ไหวเลย
สวย
เหงื่อไม่ไหวเลยดู
ฉันร้อนมากเลย โอ้
ตอนนี้เรามาอีกวัดแล้วใช่ไหมมาอีกวัดแล้วค่ะวัดอะไรนะ มาที่วัดสมานเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะระหว่างทางเข้าที่มาจอดรถอลังมาก มีทุกอย่างเลยแล้วเราก็คิดว่าเราน่าจะล้มละลายอยู่ตรงนี้นะคะทั้งผักผลไม้ของฝากของคาวของหวานคือเยอะมากมีอเมซอนด้วยมีร้านกาแฟมีคาเฟ่แล้วก็ มีทุกอย่างที่เราคิดว่า
เสียตังค์แน่
ไม่แล้วก็มีทั้งเทพมีทั้งพระอะไรอย่างเงี้ยที่แบบใครชอบสายไหนมีหมดนะคะตรงนี้
มามี
ใครสายมู
ทำไมต้องกินหนู
มาได้เลย
อามีไปกิน
ตรงนี้คือเข้ามาในศาลา หลวงพ่อโตนะคะองค์ใหญ่มาก ใหญ่สุดในประเทศไทยแล้วก็สวยมากค่ะ เมื่อกี้ตรงวัดหลวงพ่อโสธร ก็คือแดดเปรี้ยงมากนะหรือตอนนี้
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
<laughs> เรา มากับฝนหรือเปล่า
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะอ้วนหลบสิ
ใกล้แล้วนี่ ข้างหลังเป็นดอกบัวนะคะกลางน้ำสวยมาก ดูสิ พอเดินมาข้างนอกนะคะมาเจอของโปรดแพทแต่ว่าไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะอยากซื้อไปลองชิมละหนึ่งกล่องฉันสั่งสับปะรดองุ่นแล้วก็เผือกไปนะ ทั้งของกินเสื้อผ้าของขายนะคะสองข้างทางเยอะมาก ในที่สุดเราก็ตามเจอนะคะแล้วเราก็ได้กินไอติมไผ่ทองแล้วทุกคน
ทางนั้นก็
อร่อยไหมเนี่ยไผ่ทอง อร่อยค่ะอร่อยมากชอบมาก
เอาเชิญโชว์สักคำสิ
แต่ยมมากเลยนะเพราะว่า
อ่ะ
Enjoy ครับผม
โชว์อ่ะกินเข้าไป
สภาพแต่ละคนก็ยมแล้วนะคะเนี่ย เหงื่อแตกเต็มเลยยมแล้วพักแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เพิ่งถึงพัทยานะคะ ตอนนี้อยู่บ้านเพื่อนก็ เหนื่อยมาก มันเหนื่อยมันเพลียเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะก็ซื้อ ของกินมาเต็มเลย ก็ได้น้ำตาลอ้อยมาด้วยอ่ะ อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันอันเดียวกันกับที่เราเก็บตอนเด็กๆที่ว่ามันจะใส่อยู่ใน ตะกร้าป้าตะกร้าเด็กๆแล้วก็เป็นน้ำตาลแล้วก็กัดกิน ใช่อร่อย อร่อยอ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ซื้อมาก็คือกะหรี่ปั๊บ เจ๊จุก 10 ชิ้น แพทอยากลองกินไส้สับปะรดก่อนนะคะว่าแพทชอบกินสับปะรด ลองกัน ยำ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  มันกรอบมาก อร่อย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ